มีประเทศหนึ่งนะที่คนไทย ชอบไป ไปแล้วก็ติดใจนะ ไปแล้วไปอีก นะ หลายคนที่ไม่เคยไปก็อยากไป ยิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้ไปง่ายเนี่ยก็ ยิ่งตั้งความหวังว่าเนี่ย ได้ไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ นั่นคือประเทศญี่ปุ่นนะ หลายคนไปญี่ปุ่นแล้วก็รู้สึกประทับใจ อาหารก็อร่อย ศิลปะก็งดงาม อะไรแล้วก็เป็นศิลปะไปหมดแม้กระทั่งกระดาษห่อของ ธรรมชาติก็สวย ไม่เป็นภูเขา ป่าไม้ ลำธาร ไปเที่ยววัดนี่วัดก็งดงามสงบ นอกจากนั้นเนี่ย บ้านเมืองก็สะอาด เป็นระเบียบ ไปที่ไหนนี่ห้องน้ำนี่หาได้ง่ายเหลือเกิน แล้วก็ไม่เสียเงินด้วยนะ อากาศก็ดีแล้วก็ ความปลอดภัยก็สูง อะไรๆก็ดูเป็น ระเบียบ ตรงเวลานะรถไฟฟ้าแม้กระทั่งรถเมล์ก็ยังตรงเวลาเลย แถมอยู่ที่นั่นเนี่ย คนก็จะมีแนวโน้มอายุยืน คงเพราะว่า อากาศดี อาชญากรรมน้อยอุบัติเหตุก็น้อย ใครที่อยากอายุยืนนี่ก็ต้องไปญี่ปุ่นแล้วล่ะ เพราะว่า คนที่อายุยืนเป็นร้อยนี่มีเยอะเหลือเกิน นะมากที่สุดในโลก แต่ว่า ถ้าไปถามคนญี่ปุ่นนะ แม้ อยากจะ มีอายุยืนนะ ก็คงไม่อยากอายุยืนที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ยิ่งกว่านั้นบางคนก็บอกว่าไม่อยากมีอายุยืนแล้ว สี่สิบห้าสิบก็พอแล้วอย่าให้อยู่ถึงแปดสิบเก้าสิบหรือร้อยเลย เพราะอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย คนญี่ปุ่นนะจำนวนมากนะ เดี๋ยวว่าคนแก่เนี่ย ตายเนี่ยตายแบบโดดเดี่ยวนะเรียกว่าตายเหงา หกเดือนแรกของปีนี้เนี่ย มีคนตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้านตัวเองนะ สามหมื่นสามพัน คนในจำนวนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนสูงวัยนะอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป และในจำนวนนี้เนี่ยนะ สามพัน กว่าคนนะ สามพันสามร้อย ตาย โดยที่มีคนมาพบศพเนี่ย หนึ่งเดือนหลังจากเสียชีวิต แปลว่าอะไรแปลว่า ไม่ได้มีการ ติดต่อคบค้าสมาคมกับใครเลย ตายแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ เผลอๆลูกก็ยังไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ติดต่อคบหากันเท่าไหร่ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีประเภทว่าถึงแม้ยังไม่ตายนะแต่ว่าก็มีความทุกข์ มีความเครียด และมีคนประเภทหนึ่งนะซึ่งเยอะมากนะ ชอบเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหน ไอสถานที่ที่คนไทยชอบไปนี่ มีคนจำมีคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยนี่ เขาไม่ได้ชื่นชมด้วยเก็บตัวอยู่ในบ้าน ไม่ไปเที่ยวไม่ไปคบค้าสมาคมกับใคร แล้วก็สงสัยจะอยู่กับโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็เล่นเกมออนไลน์ไปเรื่อยๆในญี่ปุ่นเนี่ยมีคนแบบถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะ หนึ่งล้านห้าแสนคน กว่าครึ่งนะเป็นคนที่ มีอายุละอายุในที่นี้หมายถึงว่า สี่สิบถึงหกสิบ นะ แล้วพวกนี้ก็มีพ่อมีแม่นะ ลองนึกนะพ่อแม่อายุเก้าสิบ แปดสิบต้องมาคอยดูแลลูก นะอายุสี่สิบ ห้าสิบที่ จะเรียกว่าเป็นโรคจิตก็ได้นะ หรือมีความเจ็บป่วยทางจิต เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน ลูกซึ่งพ่อแม่ซึ่งแก่ชราแล้วก็ต้องหาอาหารให้ลูกกิน คอยเป็นห่วงเป็นใย ตัวเองก็ไม่ไหวอยู่แล้วต้องมาดูแลลูก นั่นกลายเป็นคนแก่ใน สังคม ที่เจริญอย่างญี่ปุ่นนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีเท่าไหร่ และพออยู่ในสภาพเช่นนี้นะหลายคนก็เลยรู้สึกเหงาว้าเหวโดดเดี่ยว อายุยืนก็จริงนะ ความอายุยืนนี่ก็เป็นยอดปรารถนาของทุกคนนะ แม้กระทั่งพรสี่ประการของชาวพุทธเราเนี่ยก็ยังเริ่มต้นด้วยคำว่า อายุนะ อายุวันนะสุขภละ อยากอายุยืนแต่พออายุยืนจริงๆเนี่ย แม้กระทั่งในสังคมที่ทุกอย่างก็ดูราบเรียบราบรื่น มันกลับไม่มีความสุขเอาเสียเลย เพราะรู้สึกเหงา ว้าเหว ทำไมถึงเหงาว้าเหวก็เพราะอยู่คนเดียว นะลูกก็ ไปทำงานที่อื่นอยู่ในเมือง บางคนนะก็มีลูกนะแต่ลูกไม่สนใจ นะ ลูกไม่เอาใจใส่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมดานะจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ยิ่งอายุมากๆนี่ทำอะไรไม่ค่อยได้ก็ยิ่งรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยไร้คุณค่า ไม่มีคุณค่าแม้กระทั่งกับลูกเพราะว่าลูกก็ไม่สนใจ นะ จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ ต่อลูกต่อหลานก็ ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าลูกไม่มีหลาน ให้ย่าให้ยายให้ปู่ให้ตาดูแล เหมือน ชนบทบ้านเรานะคนแก่ก็ยัง รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะได้ดูแลหลาน นะ เพราะว่าลูกเอามาทิ้งเอาไว้ หรือบางทีก็ได้ไปวัดไปวา ได้ สานกระบุงตะกร้า ทอแหแต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงแล้วเพราะเลิกทำกันแล้ว แม้กระทั่งทอเสื่อเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว เอาแต่ดูทีวีนะ ดูโทรศัพท์มือถือ ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเข้าไปใหญ่ แล้วพอรู้สึกไม่มีคุณค่าเนี่ยไอ้ความอยากจะมีชีวิตอยู่มันก็ หายไปเรื่อยๆจนอยากตาย มี คุณยายคนหนึ่งนะ อันนี้ที่เมืองไทยอายุเจ็ดสิบ แกมีปัญหาที่ขา มีแผล อาการก็ไม่หนักนะแต่ว่าแกไม่ค่อยร่วมมือกับหมอในการรักษาเท่าไหร่ หมอแนะนำอะไรไปแกก็ ไม่ทำตาม พอหมอถามว่าทำไมไม่ทำตามที่หมอแนะนำยาก็ไม่กิน คุณยายแกก็บอกว่า ตายหรือหายก็เหมือนกัน ความหมายคือว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม หรือว่าอาจจะคิดในใจว่าตายเสียได้ก็ดี อันนี้มันสะท้อนว่าสะท้อนว่า คุณยายเนี่ยแกรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า คนเราเนี่ยพอ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะ มันอยากตายทั้งนั้นแหละ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม และการที่ไม่เห็นคุณค่านี่ส่วนก็เพราะว่า อยู่คนเดียว ไม่มีลูกไม่มีหลานหรือถึงมีลูกแต่ลูกก็ไม่สนใจ นะต่างคนต่างอยู่ หรือว่าอยู่กันคนละที่นะ อันนี้หมอนี่แกก็ฉลาดนะ แกก็รู้ว่าเนี่ย ปัญหาของคุณยายคนเนี่ย เป็นเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า จึงไม่อยากอยู่ พอไม่อยากอยู่ ก็เลยไม่สนใจที่จะรักษาแผลที่ขาให้หาย ก็เลยถามคุณยายว่า คุณยายไปวัดบ้างไหม ไปสินะ ที่บ้านนี่มีวัดอยู่ใกล้ๆแล้วคุณยายมีไม้กวาดไหม มีสิ หมอก็เลยแนะนำว่า เมื่อคุณยายเนี่ย ขาดีแล้วนะ ให้เอาไม้กวาดเนี่ยไปที่วัด แล้วก็ไปกวาดลานวัดให้สะอาดเลย เป็นการช่วยพระนะให้ท่านมีเวลาปฏิบัติธรรม มีเวลาทำกิจของสงฆ์ และญาติโยมที่ไปวัดก็จะได้เห็นวัดที่สะอาดสะอ้านก็จะรู้สึกผ่องใสเบิกบาน คุณยายก็จะได้บุญไปด้วย นะ พอพูดอย่างนี้นี่แกยิ้มเลยนะเออใช่นะ ปรากฏนับแต่นั้นมาเนี่ยแกก็เริ่มที่จะให้ความร่วมมือกับหมอในการรักษา ตอนนี้อยากหายแล้ว ทำไมถึงอยากหายเพราะว่าพบคุณค่า ในตัวเอง แต่ก่อนอยู่ไปวันๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วอย่างน้อยก็ สามารถจะทำประโยชน์ให้กับวัดได้ เป็นการทำบุญ สุดท้ายนะแกก็หายนะ แล้วแกก็ ไปทำบุญอย่างที่ตั้งใจโดยการกวาดลานวัดแล้วแกก็มีความสุขนะ ไม่หงอยเหงาเหมือนเมื่อก่อน อันนี้เรียกว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าเห็นคุณค่าของตัวเองนะ ไม่มีใครหรอกที่อยากตายอยากจะมีชีวิตอยู่ และจะอยู่แบบสดใสร่าเริง เพราะว่าได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เป็นการเติมสุขให้ใจแล้วก็เป็นการ เติมคุณค่าให้เต็มเปี่ยมนะในจิตใจของตัว นั่นมันเป็นวิธีการที่ช่วยทำให้คนเนี่ย โดยเฉพาะคนแก่เนี่ยอยากมีชีวิตต่อไปนะ แล้วก็มีชีวิตแบบที่เรียกว่าไม่ได้ประมาทกับชีวิตด้วยแต่เป็นชีวิตที่มีคุณค่า เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธา พระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ขีติคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ